อยู่กับพี่ปุ้ม อยู่กับพี่ปุ้มพอดีว่าได้เจอตอนนั้นเขา คือว่าดิฉันด้วยว่าดิฉันเป็นคนที่สอนได้รวดเร็วมากดิฉันก็จะเดินเล่นอะไรเงี้ยก็จะไปเจอพี่ปุ้มสอนแม็กอยู่พอดี ก็ก็เลยแบบอยากฟังจังเลยอ่ะเพลงนี้เพราะว่ามันยากนะ เพลง
กุหลาบ
ชายกุหลาบในมือเธอ
อืม
ในช่วงนั้นปอยก็รู้สึกเอ้ยมันยังมีคลื่นเยอะนะแต่พอเขาร้องปุ๊บเนี่ย
อืม
พี่ปุ้มเขาก็สามารถจัดจัดโน้ตน่ะได้ละเอียดมากแล้วแม็กเขาก็สามารถที่จะ ตามได้คือพี่ปุ้มเขาจะเป็นคนที่ค่อยๆไปค่อยๆไปแล้ว จริงๆวันนั้นจะต้องเป็น rotate แต่เผอิญว่าพี่ปุ้มเขาจะไปแล้วเหรอก็เลยให้งั้นก็เลยสลับเลยให้เอาไปแล้วกันนะขอให้แม็กอยู่กับพี่ปุ้มเต็มๆหน่อยเพราะว่าเพราะว่าเพลงนี้ค่อนข้างจะอันตรายสำหรับเขาถ้าขึ้นโชว์เงี้ยถ้าเกิดออกไปไม่ดีก็ก็ไม่คงจะไม่
อืม
happy กันทุกๆฝ่าย
ครับ
พี่ปุ้มเขาก็เลยโซโล่ยาวเลยแล้ววันนั้นก็คือผลมาก็เป็นที่น่าพอใจ ค่ะค่ะ
วันไหน
ค่ะในวันพุธวันพุธวันพุธโน้ตก็เคลียร์ขึ้นค่ะเพราะว่า
วันที่สอง ควรจะเคลียร์แล้วนะ
เคลียร์เลยค่ะ
สองวันละ
มันก็ต้องขอบคุณพี่ปุ้มเนาะเพราะว่าจัดการต่อเนื่องจากแก๊ปได้ดี
ก็ต้องดูก็ต้องดูแบบ ดูแม็กก็ต้อง
ต้องจำด้วยนะคะวันนั้นก็อาจ
ใกล้ชิด ต้องใกล้ชิดต้องละเอียดต้องติด
ใช่ต้องละเอียดเพราะว่าแม็กเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะช้า จะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะแล้วเขาก็จะเป็นคนที่แบบคิดเยอะเหมือนกันอย่างที่ว่าเขาติด กรอบของเขาคือเขาเราทำอะไรเขาต้องมีหนึ่งสองสามสี่จะได้อะไรเช่นเดียวกันคล้ายๆกับทีเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วเขาถึงจะจับได้
อืม
ถ้าได้ก็ได้เลยอะค่ะอย่างถ้าเป็นเพลงจีนเนี่ยก็เหมือนกัน
อืม
ก็ปอยก็ซนอีกกันแหละปอยก็เดินไปเรื่อยเปื่อยอะไรของปอยก็ไปเจอเขาก็เขาก็
ซนอีกแล้ว
ซนค่ะปอยก็
เดี๋ยวถ้าซนอีกนี่คือจับขังห้องผู้ใหญ่
ก็เห็นลิ้นลอยอีกอ่ะก็เป็นปัญหาเก่าที่เขาเรียนมาแล้วเขาก็ยังไม่ยอมทำให้มันได้สักทีหนึ่งก็ช่วยกันช่วยกันกับครูบี
ลิ้นลอยยังไงพี่
เอออ่า อยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาเพราะฉะนั้นวิธีการที่แบบ
มือลอย
มันลอยขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเสียงมันจะมันจะขึ้น
ผนังเพดาน
ชอบชอบฟังศัพท์ทางด้านไวชอบ
สูงได้ไม่ดี มันตัน มันตันนะคะแล้วก็ช่วยช่วยกันกับบีก็คือหาเทคนิคพยายามให้เขาขึ้นได้ก็ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจก็หวังว่าวันนี้เขาจะไม่ลืมนะหวังว่าเขาจะนำสิ่งต่างๆที่ได้ร่ำเรียนไปเนี่ยเอามาใช้เป็นเป็นประโยชน์ในการที่ทำโชว์ให้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่ใช่ตามจี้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 ทุกฝีก้าวเลยนะคะ
โอเคเพราะงั้นแบบ
ยังไม่หมดไม่หมดครูมีอีกเพียบเลย
ส่วน
กูกดขอด้วยครับ
เพราะว่าสอนเพลงจีน
อ่ะมามา
ขอหน่อย
มามา
ใส่มาเลยค่ะใส่มาเลยค่ะ
เราประชุมครูอยู่นะ
อ๋อค่ะเราประชุม
โซโล่ไป
คือ
ครูอยู่ค่ะ
ซัดไปเลยครับ
คือผมว่าแม็ก เป็นคนเก็บรายละเอียดก่อนโครงสร้างอีกเหมือนเดิมอาการเดิมเพราะตอนจีหอย
เอาทำงานผิดขั้นตอน
อืมหนึ่งสองสามสี่จะไปกัส
แต่จริงๆแล้วขั้นตอนคือกรอบต้องมาก่อนภาพรวมมาก่อนแล้วค่อยเจาะรายละเอียดแล้วพอเขาพะวงเขาก็จะจับอะไรไม่ได้เลยแล้วที่ครูที่ครูว่าแม็กควรจะทำเองได้คือฟังเองได้ แล้วเพราะเรา
ทดลองทำ
เพราะเป็นเออเปียโนก็เล่นได้แสดงว่าเราอ่ะต้องได้ยินแหละแต่เราพะวงมันหลายอันก็เลยจับจับอะไรไม่ถูก แล้วก็
ลูกแม่อยู่ก็จะเป็นอย่างนี้
เพราะในอนาคตอาจจะไม่มีใครมานั่งจับโน้ตให้อย่างเงี้ย แม็กก็ต้องทำเองแล้วนี่โหดนะมาหมวดโหด
มาหมด
แล้วก็น้องแม็ก
นี่ตกลงเราประชุมอยู่เรา
น้องแม็ก คือน้องแม็กก็เป็นเป็นคนที่แบบสอนแล้วก็ทำได้เลยแต่ไม่จำเหมือนกันค่ะ แล้ววิธีที่ครูบอกก็ทุกอย่างก็เพื่อให้ลิ้นหาย แล้วเบสเป็นต้นต้นตอคือลมไม่ steady
มันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ใจ
แล้วก็แบบโฟกัสมันอาจจะแบบจับไม่ได้บางคนอ่ะคิดลง
นะ
คิดได้แป๊บนึงอะลมสบายเสร็จแล้วก็ลืม
อืม
คือพอทำได้ก็ต้องจำอะไรเงี้ยอันนี้จะ เป็นกันหลายคนก็คือต้องค่อยๆแล้ว
เพราะลมมันก็เหมือนแบบว่าสมาธิของการแสดง
ใช่ค่ะแล้วก็แต่ละครูที่บอกวิธีเนี่ยก็คือเพื่อให้
อ๋อใช่ลมหายใจด้วยกัน
จะได้ลิ้นไม่เกร็ง แต่คราวนี้ก็ไม่ต้องงงมันมีหลายวิธีเพื่อให้แก้ปัญหาเดียวกันใช้ได้หมด
เดี๋ยวจะเอาลิ้นผูกไอ้เอาจะเชือกผูกลิ้นดีไหม
ก็ดูว่า ใช่ อะไร อะไร work ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะน่า
เอานี้ปลุกเอานี้
คุณเล่นนะใครไปทำแม็กได้ลงคอ
น่าจะดี
แม็กไม่อยู่
แล้วก็ชอบชอบอารมณ์
แต่ลิ้นก็น้อยลงแล้วนะเดี๋ยว
ไม่อยู่ไม่อยู่
เออชอบอารมณ์เวลาบอกแม็กแม็กเน้นอารมณ์มาค่ะ
เดี๋ยวเหลือ วี แปด
ลิ้นหายไปเลย ลิ้นไม่ไม่มีเลยอะตอนที่เรียนที่เรียนด้วยกันนะสองวันไม่ไม่มีแต่คำอาจจะยังไม่ชัดก็พอได้ครูบีมาเออมันชัดขึ้นก็ช่วยกันแต่ลิ้นมาอีกละก็ต้อง
งั้นแปลว่า
ต้องให้จับอารมณ์มาพี่
ลืมลืมจำจำ
บางสิ่งบางอย่างที่ ที่เด็กยังแก้ไขไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้เกิดจาก ครูยังไม่ได้จี้ให้ถูกจุดจริงหรือหรือไปไล่จริงแต่ส่วนหนึ่งก็เกิดจาก เด็กไม่ฝึก
ไม่ได้รีพีทนะคะ
ใช่ไหม มันก็เลยทำให้แก้ไม่ได้คือพอได้โจทย์เพลงมาใหม่ปุ๊บก็มองไปจากข้างหน้าอย่างเดียว ไม่ได้ back to basic ไม่ได้กลับมาเพื่อที่จะมาจริงจังกับการแก้ข้อบกพร่องที่ติดตัว
สิ่งหนึ่งคือมันเหมือนว่าคลาสแรกที่เราคุยกันว่า ตอนเรียนก็อัดนะครับไม่จำเป็นจะต้องร้องเพราะว่าเลคเชอร์เวลาเราอยู่ในมหาลัยอะไรเงี้ยเราจะต้องอัดเรามานั่งฟังอีกรอบหนึ่งว่าครูพูดอะไร
แต่แม็กนี่อัดบ่อยสุดแล้วนะ
ใช่แต่ว่าหมายถึงว่า
บ่อยที่สุดใน
ตอนตอนตอนกำลังพูดพูดปกติเนี่ยครับอยากแบบทุกคนนะครับไม่ใช่แม็กคนเดียวเลยคือไม่อัดแล้วก็เสร็จปุ๊บก็กลับตอนแบบก่อนนอนก็อาจจะไม่ต้องฟังเพลงตัวเองฟังว่าเรียนอะไรมาบ้างวันนี้อะไรเงี้ย
เออ
แต่กุญแจ
มันอาจจะ
งั้นผมว่า
ซอน
เป็นประโยชน์
week สุดท้ายเนี่ย
นี่อัด กุญแจซอนนี่อัดตลอดเลยเนาะ
week สุดท้ายครูก็ต้องมาดูเรื่องแบบว่าเหมือนทบทวนให้เขาตั้งแต่ต้นว่าอย่าลืมตรงไหนไป แล้วตรงไหนมันมีประโยชน์เอาไปแก้ไขเรื่องอะไรได้ให้ชัดเจนนะเนาะ เพื่อที่เด็กจะได้รู้ว่าเฮ้ย แม้นก็บอกอยู่นั่นน่ะว่าเรายังไม่ได้ยังไม่ได้แต่ไม่รู้ว่าแล้วต้องทำยังไงวะมันถึงจะได้ จริงๆก็
ทำยังไงวะ
เราเรา
บอกไปหมดแล้ว
ใช่เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกทีหนึ่ง เพื่อที่แบบว่าเขาจะได้เก็บไปฝึกในสัปดาห์สุดท้ายแล้วก็จะได้ไม่ลืมเหมือนจะสอบ
หล่อไปไหนเนี่ย
final แล้วมันก็ต้องถาม
ใช่
lesson one เหมือนกัน
อ่า
อะไรเงี้ย